จงเลือกอาชีพที่ scalable สมัยที่แนซิมทอเลผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เรียนอยู่ที่วอร์ตันนักศึกษาคนหนึ่งเคยให้คำแนะนำทอเลบเอาไว้ว่า จงเลือกอาชีพที่ scalable scalable เป็นศัพท์ที่คนในวงการสตาร์ทอัพและเทคโนโลยีคุ้นเคยกันดีมันแปลว่า สามารถขยายตัวและเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด ยกตัวอย่างเช่น Facebook ที่สามารถมีผู้ใช้งาน หนึ่งพัน คนก็ได้หรือจะขยายให้รองรับผู้ใช้งาน หนึ่ง ล้านคนหรือ หนึ่งพัน ล้านคนได้ในเวลาอันรวดเร็ว โดยที่ต้นทุนไม่ได้โตเป็นล้านเท่าตามไปด้วย ซึ่งต่างจากร้านอาหารที่ถ้าต้องการรับลูกค้ามากขึ้น หนึ่งพัน เท่าในเวลาอันสั้นนั้น เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ Facebook จึง scalable ในขณะที่ร้านอาหารนั้น ไม่ scalable อาชีพบางอาชีพนั้นไม่ scalable ยกตัวอย่างเช่น หมอที่ปรึกษาหรือหมอนวดค่าตอบแทนที่คุณได้นั้น ขึ้นอยู่กับแรงที่คุณลงไปทำงาน แปด ชั่วโมง ก็จะได้ค่าตอบแทน แปด ชั่วโมง ถ้าอยากได้ค่าตอบแทน สอง เท่า ก็ต้องทำงาน สิบหก ชั่วโมง ไม่ว่าค่าตัวหรือเงินเดือนของคุณจะสูงแค่ไหนคุณก็ยังอยู่ภายใต้กฎแรงโน้มถ่วงทางรายได้อยู่ดี ที่สำคัญงานแบบนี้มักจะคาดการณ์ได้อยู่แล้ว อาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างในแต่ละวัน แต่เป็นไปไม่ได้ ที่จะมีวันไหนที่รายได้ของคุณพุ่งทะยานจนสูงกว่ารายได้วันอื่นๆ เป็นร้อยเป็นพันเท่า พูดอีกนัยหนึ่งก็คืออาชีพเหล่านี้ไม่มี Black Swans นั่นเอง ส่วนอาชีพที่ scalable นั้นจะเปิดทางให้คุณทำรายได้มากขึ้นเป็นร้อยเป็นพันเท่าได้แม้จะลงแรงเท่าเดิมถ้าคุณเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงคุณอัดอัลบั้มแค่ครั้งเดียวก็ขายได้ยาวๆแล้ว ปี สองพันเจ็ด ที่หนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์นักดนตรีฝรั่งยังขายซีดีได้เป็นกอบเป็นกำอยู่ หรือถ้าคุณเป็นโรลิงคุณก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ใหม่ ทุกครั้งเวลามีคนอยากซื้อหนังสือคุณเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเล่ม ซึ่งผิดกับคนทำเบเกอรี่ที่ต้องอบขนมใหม่เองทุกชิ้น นี่คือความแตกต่างระหว่าง Idea Person กับ Labor Person คนใช้ความคิดกับคนใช้แรงงาน คนที่เป็น Idea Person นั้น Scalable บริษัทอย่าง Nike ไม่ได้ร่ำรวยจากการผลิตรองเท้าแต่รวยจากการดีไซน์รองเท้าส่วนงานการผลิตและงานอื่นๆ ที่ต้องลงแรงนั้น เขาจะ outsource ไปยังประเทศที่ด้อยพัฒนากว่า ทอเลบเองก็เลือกที่จะเป็น Idea Person ด้วยการเลือกอาชีพ Quantitative Trader อาชีพที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการซื้อขายหุ้นปริมาณมากๆ ไม่ว่าจะขายหุ้น หนึ่งพัน หุ้น หรือ หนึ่งพัน ล้านหุ้นก็ต้องออกแรงเท่ากัน ดังนั้นเขาจึงใช้เวลาทำงานน้อยแต่ได้รับผลตอบแทนมาก จนมีเวลาเหลือเฟือไว้อ่านหนังสือหรือทำกิจกรรมอื่นๆที่เขาชอบ จงอย่าเลือกอาชีพที่ scalable แต่ทอเลบบอกว่าถ้าเขาต้องให้คำแนะนำนักศึกษาเขาจะบอกให้เลือกอาชีพที่ไม่ scalable จะดีกว่า เพราะแม้ตัวทอเลบเองจะประสบความสำเร็จกับอาชีพนี้ แต่นั่นเป็นเพราะเขาโชคดีที่อยู่ถูกที่ถูกเวลา อาชีพที่ scalable นั้นจะเป็น choice ที่ดีก็ต่อเมื่อคุณประสบความสำเร็จเท่านั้น เพราะอาชีพเหล่านี้มีการแข่งขันสูง ความเหลื่อมล้ำสูง คนชนะจะกวาดผลประโยชน์ไปเรียบส่วนคนแพ้ก็แทบไม่เหลืออะไรเป็นผลตอบแทนสำหรับเรี่ยวแรงที่ลงไป อาชีพที่ scalable จึงมีเพียงยักษ์ใหญ่ไม่กี่ตัว และคนแคระนับไม่ถ้วน ส่วนอาชีพที่ไม่ scalable นั้นเต็มไปด้วยคนไซส์ปกติคงไม่มีนักบัญชีคนไหน เป็นเศรษฐีพันล้านแต่ในทางกลับกัน ก็ไม่มีนักบัญชีคนไหน เป็นนักบัญชีไส้แห้งเช่นกัน จุดกำเนิดของ scalable ก่อนจะมีเครื่องอัดเสียงถ้าคุณเป็นนักร้องโอเปร่าอยู่ในเมืองเล็กๆ ก็อุ่นใจได้ว่า คุณจะหาอยู่หากินกับอาชีพนี้ได้ เพราะแม้จะมีนักร้องชื่อดังจากเมืองใหญ่ๆ เขาก็คงไม่ดั้นด้นมาแสดงถึงเมืองเล็กๆ เพื่อแย่งลูกค้าของคุณแน่นอน แต่พอเครื่องอัดเสียงถือกำเนิดแม้แต่คนในเมืองเล็กๆ ย่อมจะยอมจ่ายเงิน สิบ ดอลลาร์เพื่อซื้อซีดีของนักร้องชื่อดังระดับประเทศมาฟังมากกว่าจะจ่ายเงินก้อนเดียวกัน เพื่อฟังนักร้องในเมืองของตัวเองแม้ว่านักร้องทั้งสองคนจะเสียง เพราะพอๆกันก็ตาม อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิด scalability ก็คือเทคโนโลยีการพิมพ์ คุณสามารถผลิตหนังสือได้เป็นพันเป็นหมื่นเล่ม โดยที่ไม่ต้องรบกวนเวลาคนเขียนหนังสือเพิ่มขึ้นแม้แต่นิดเดียว ไอเดียของคนหนึ่งคนจึงสามารถแพร่กระจายไปได้กว้างไกล และเอาชนะไอเดียของคนอื่นๆ ที่ไม่ได้มีโอกาสดีแบบนั้น โลกที่ scalable แบบนี้จึงสร้างปรากฏการณ์ Winner take all ผู้ชนะจะได้ครอบครองทุกสิ่ง ส่วนผู้แพ้จะแทบไม่เหลืออะไรติดมือกลับบ้าน ดินแดน Mediocristan Mediocre แปลว่าครึ่งครึ่งกลางกลางเรียบเรียบไม่มีอะไรโดดเด่น ส่วนคำว่า สถาน ก็เอาไว้ต่อท้ายชื่อประเทศ เช่น ปากีสถาน อัฟกานิสถาน คาซัคสถาน ดังนั้น Mediocristan Mediocristan จึงเป็นชื่อที่ทอเลตตั้งขึ้น เพื่อเรียกดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่อง basic ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนั่นเอง สมมติว่าคุณสุ่มเอาคนจากทั่วโลกมาสักหนึ่งพันคนจะเป็นเพศใดอาชีพใดเชื้อชาติใดก็ได้ จากนั้นให้คุณนึกถึงคนที่อ้วนที่สุดเท่าที่คุณนึกออก แล้วใส่เขาลงไปในกลุ่มตัวอย่างนี้ ต่อให้เขาหนักกว่าคนปกติสามเท่าแต่เจ้าอ้วนคนนี้ก็คิดเป็นสัดส่วนแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักรวมของคนทั้งกลุ่มเท่านั้น ใน Mediocristan ถ้ากลุ่มตัวอย่างของคุณใหญ่ระดับหนึ่ง จะไม่มีใครที่จะสร้างผลกระทบต่อองค์รวมได้อย่างมีนัยสำคัญแม้ว่า เขาจะพิเศษขนาดไหนแต่สุดท้ายแล้วเขาแทบไม่มีความหมายอะไรต่อภาพใหญ่ ปริมาณอาหารที่คุณกินทั้งปีรวมแล้วประมาณ แปดแสน แคลอรี่ก็เป็นส่วนหนึ่งใน Mediocristan ต่อให้วันนี้คุณจะพยายามกินเยอะแค่ไหนกินให้ตายยังไงมันก็จะเป็นเพียงสัดส่วนเล็กๆของปริมาณอาหารที่คุณกินทั้งปีเท่านั้น ดินแดน Extreme สถาน Extreme แปลว่าสุดโต่ง Extreme สถานแปลว่าดินแดนสุดโต่ง ลองสุ่มคนมา หนึ่งพัน คนทั่วโลกแล้วดูว่าแต่ละคนมี Net Worth เท่าไหร่ Net Worth หรือความมั่งคั่งสุทธิคือสินทรัพย์ทั้งหมดของคนคนนั้นลบด้วยหนี้สินทั้งหมดของเขาถ้าผมมีทรัพย์สิน สาม ล้านบาท มีหนี้สิน สองจุดห้า ล้านบาท แสดงว่า Net Worth ของผมคือ ห้าแสน บาท คราวนี้ลองเอาบิล เกตส์ที่มี Net Worth แปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐใส่ลงไปในกลุ่มตัวอย่างนี้ Net Worth ของบิลเกตจะคิดเป็นสัดส่วน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ Total Net Worth ของทุกคน ส่วน Net Worth ของอีก หนึ่งพัน คนที่เหลือเอามารวมกันแล้ว ก็เป็นได้เพียงเม็ดทรายในมหาสมุทรความมั่งคั่งของบิลเกตเท่านั้นเอง หรือคุณอาจลองสุ่มนักเขียนมาสัก หนึ่งพัน คนแล้วดูว่าแต่ละคนขายหนังสือได้กี่เล่มคราวนี้หยอด เจ เค Rowling ลงไป แฮร์รี่พอตเตอร์ขายไปแล้วหลายร้อยล้านเล่ม ยอดขายรวมของนักเขียน ทั้ง หนึ่งพัน คนนั้น ยังห่างไกลกับของ เจ เค Rowling เพียงคนเดียวนับร้อยนับพันเท่า ในดินแดนแห่ง Extremist ฐานความเหลื่อมล้ำนั้นมหาศาลเสียจนตัวอย่างเพียงตัวอย่างเดียว สามารถ impact กลุ่มตัวอย่างที่เหลือทั้งหมดแบบพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน หงส์ดำมักจะอยู่ใน Extremist ฐาน น้ำหนักส่วนสูงจำนวนแคลอรี่ที่รับประทานอยู่ใน Mediocre ฐานแต่ความมั่งคั่งนั้นอยู่ใน Extremist ฐาน สิ่งที่เป็น physical มักจะอยู่ใน Mediocre ฐาน เพราะมันมีข้อจำกัดทางกายภาพแต่สิ่งที่เป็นโซเชียลมักจะอยู่ใน Extremist ฐาน ก่อนหน้านี้สงครามอยู่ใน Mediocre ฐาน เพราะมันเป็นการปะทะกันระหว่างคนกับคนดาบกับดาบคุณจะเป็นรบที่เก่งแค่ไหนก็ฆ่าฟันศัตรูได้ไม่กี่สิบคนหรอก แต่สมัยนี้สงครามอยู่ใน Extremist ฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แค่มีผู้นำโง่ๆหนึ่งคนกับปุ่มสั่งการก็สามารถฆ่าคนเป็นหมื่นเป็นแสนได้ในพริบตา Extremist ฐานคือที่ก่อกำเนิดของ Black Swans ซึ่งมันก็ได้ให้กำเนิดหงส์ดำมาแล้ว หลายตัวในประวัติศาสตร์ และส่งผลกระทบต่อชีวิตเราจนถึงทุกวันนี้ ความเปราะบางของความรู้ ใน Mediocre ฐานนั้น เราไม่ค่อยมีเซอร์ไพรส์และถึงจะมีบ้างมันก็ไม่ใหญ่เพียงพอที่จะส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ดังนั้นสิ่งที่เราวัดได้จากกลุ่มตัวอย่างก็เพียงพอแล้ว ที่จะช่วยให้เราเข้าใจและเห็นภาพรวมทั้งหมด แต่ใน Extremist ฐานมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะความผิดปกติ แค่ครั้งเดียวมันจะส่งผลกระทบแบบสุดขอบต่อภาพรวมทั้งหมดสิ่งที่เราได้วัดหรือได้ศึกษาจากกลุ่มตัวอย่างจึงแทบไม่มีความหมายอะไร ดังนั้นถ้าเราอยู่ใน Extremist ฐานเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในความรู้ที่เรามีเพราะหากเจอ Black Swan เพียงตัวเดียวความรู้ทั้งหมดที่เราเคยเชื่อว่ามันจริงก็อาจใช้การไม่ได้อีกต่อไป ญาติของหงส์ดำ ในดินแดน Mediocre ฐานคุณต้องยอมจำนนต่อค่าเฉลี่ย ต้องยอมรับในการสั่งสมระยะยาว ต่อให้คุณพยายามแค่ไหนคุณก็ไม่สามารถเพิ่มน้ำหนักเป็นสองเท่าได้ในวันเดียว ต่อให้คุณเป็นหมอฟันที่เก่งแค่ไหนคุณก็ไม่สามารถเป็นเศรษฐีได้ในวันเดียว แต่ถ้าคุณขยันและอดออมเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีคุณก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีพอสมควร ส่วนในดินแดน Extremist ฐานนั้นชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งคาดเดาไม่ได้ สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในดินแดนนี้คุณอาจกลายเป็นเศรษฐี หรือยาจกได้ในชั่วค่ำคืน Extremist ใช่ว่าจะต้องให้กำเนิดแต่ Black Swans แต่เพียงอย่างเดียวบางเหตุการณ์อาจเกิดขึ้นได้ยากแต่ก็ยังพอจะคาดการณ์ได้ เหตุการณ์เหล่านี้เกือบจะเป็น Black Swans ผู้เขียนจึงขอเรียกมันว่า Grey Swans หรือหงส์เทา ซึ่งหากเราเข้าใจที่มาที่ไปของมัน เราก็จะเตรียมตัวรับมือกับหงส์เทาได้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งใช้ประโยชน์จากมันได้ด้วยซ้ำไป หงส์เทาจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร ต้องติดตามกันต่อไปยนครับ